ชมดุเดือดเข้มข้นจริงๆนะครับสำหรับศึกเลือกตั้งนายกอบจและสอบจใน สี่สิบเจ็ด จังหวัดด้วยแล้วก็ผมย้ำก่อนว่านี่คือข้อมูลตอน ห้าทุ่มสิบสอง นาทีของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับเอ่อหลังจากที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงไปแล้วเนี่ย ที่สุดแล้วเนี่ยเอาณตอนนี้เลยเนี่ยนะณตอนนี้ ห้าทุ่มสิบสอง นาทีเนี่ย ว่าที่นายกอบจหนึ่งเดียวก่อนนะหนึ่งเดียวก่อนนะตอนนี้ ของพรรคประชาชนแนวโน้มสูงครับ หนึ่งเดียวนั้นก็คือคุณวีระเดช ภู่พิสิฐ นี่ครับคุณวีระเดช ภู่พิสิฐ เป็นผู้สมัครสังกัดพรรคประชาชน คะแนนพุ่งทะลุไป คะแนนพุ่งทะลุไป หนึ่งแสนสี่พัน กว่านะครับส่วนคุณอนุสรณ์ คุณอนุสรณ์จากพรรคเพื่อไทยเนี่ย เก้าหมื่นแปดพัน กว่าๆเอากลมๆนะดังนั้นเนี่ยนับแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับก็ ก็ก็เป็นว่าที่นายกอบจลำพูนนะครับทีนี้ โอกาสที่จะเป็นหนึ่งเดียวของพรรคประชาชนก็เป็นไปได้สูงนะครับเดี๋ยวรอความคืบหน้าความชัดเจน เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเท่าที่ผมสำรวจดูแล้วนะตอนห้าทุ่มสิบห้าเนี่ยนะครับห้าทุ่มสิบห้านาทีเนี่ยนะ ที่เชียงใหม่ก็ พลิกไปพลิกมาแต่น่าจะเป็นคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรจากเพื่อไทยนะครับส่วนจังหวัดอื่นเนี่ยอย่างตราดหรือว่านครนายกเนี่ยก็ตามอยู่ด้วยดังนั้นก็น่าจะเป็นณตอนนี้ก่อนนะย้ำว่าน่าตอนนี้เป็นน่าจะเป็นคุณวีระเดช ภู่พิสิฐหนึ่งเดียวของพรรคประชาชนที่จะเป็นว่าที่นายกอบจจังหวัดลำพูนนั่นเอง เจ้าตัวก็เป็น เป็นคนในตระกูลสำคัญที่ที่ที่นั่นที่จังหวัดลำพูนนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะได้ขับเคลื่อนต่อไปอย่างไรครับ